สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาเปิดกล่องจุ่ม แต่ว่า อยากจะบอกว่า จุ่มไปแล้ว จุ่มไปแล้วแต่ว่าอยากจะเอามาเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง อยากให้ เพื่อนๆทายดูแต่เรารู้แล้วแหละว่าอยู่ในนี้มันคือตัวอะไร แต่อยากให้ลุ้นไปด้วยกัน ว่ามันจะเป็นตัว นี้ หรือตัวนี้ หรือตัวนี้ โอเค ไม่พูดเยอะ ลองมาเปิดกันดูเนาะ ชึบ ชึบ แทนแทนแทน นี่ เทรนเทรนเทรนชึบ เฮ้น้องน่ารักไหมคะ น้องน่ารักมาก ดูดิตาร้องไห้ด้วยดูน้องน่ารักมากเลย ตาน้องสวยมากเลยตัวนี้ วีสาม น่ารักไหมคะอ่ะไม่พูดเยอะไปกล่องที่สองดีกว่า กล่องที่สอง เป็นน้องคนนี้ น้องคนนี้คือคนไหนไม่รู้อยู่ข้างในแต่ว่าเรารู้แล้วว่าเป็นใคร ลองมาเปิดดู ลองมาลุ้นกันเนาะ ลุ้นไปด้วยกันแต่เรารู้แล้วแหละ อยากจะให้ลุ้นเฉยๆ เทนเทนเทน น้องเสือนี่เอง จุ๊บจุ๊บ หนึ่งสองสาม ชึบ เทนเทนเทนน้องน่ารักไหม อุ้ยน้องน่ารัก น้องเสือนี่เองตาน้องน่ารักมากเลยตาน้องกิ้งด้วยดูดิ ดูดิเพื่อนๆตาน้องกิ้ง น้องน่ารักไหมคะถ้าใครไม่รักนี่เสียใจนะคะตัวนี้เพราะว่าน้องน่ารักมาก ไม่พูดเยอะ ไปกล่องที่สามดีกว่า ไป นี่ เราก็อยากให้ ลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นตัวไหนระหว่าง สีฟ้า สีน้ำตาล หรือว่า ไม่บอกเลยว่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะ แต่ว่าเรารู้แล้วแหละว่าเป็นตัวไหน เพราะว่าเราแอบเปิดแล้วเรียบร้อยเฮ้ แต่ว่าเราก็อยาก อยากให้ลุ้น ชิบชิบ แหมรู้แล้วว่าเป็นตัวไหนใช่ไหม นี่ ชิบ เอ๊ะน้องกระต่าย น้องกระต่ายน่ารักไหมคะ น้องกระต่ายน่ารักมากค่ะถ้าใครไม่รักเรารักค่ะ น้องคนนี้เขาน่ารักมากนะคะดูสิเพื่อนๆและแถมน้องก็ตากิ้งด้วยหน้าเหมือนใครอ่ะตัวนี้ หน้าเหมือนใครชิบดูดีๆ หน้าเหมือนใครหน้าเหมือน ดอกหญ้า หน้าเหมือนดอกหญ้าตัวนี้ ใครไม่ชอบเสียใจนะคะตัวนี้เขามีหูด้วยค่ะ หูด้วยห้อยกระเป๋าได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ห้อยกระเป๋าด้วยนะคะ สองตัวนั้นห้อยไม่ได้ค่ะตัวนี้ห้อยได้ค่ะน้องน่ารักกำลังพอดีเลย น้องห้อยกระเป๋าได้พอดีเลยนะคะตัวเนี้ย น้องน่ารักมากเลยเราอยากจะบอกว่าเราหลงรักตัวนี้มากเลยค่ะตาน้องก็กิ้งด้วยคือน้องตัวเล็กๆอะค่ะ พอดีเหมือนดอกหญ้าเลยตัวเนี้ยเหมือนน้องดอกหญ้าเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สามตัว อ่ะไปไหนอีกละหนึ่ง ไปไหนละ ไหน ไหน เนาะ อ่ะเจอละ จุ๊บนี่สามตัวน่ารักไหมคะ อ่าอันนี้น้องเหมียว น้องเสือ น้องกระต่ายค่ะ น่ารักไหมคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจุ๊บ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  บ๊ายบายค่ะ